สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้กับอยู่กับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นะครับเนาะกับตลาดนัดบ้านเขว้าครับพาพี่น้องมาอยู่กับตลาดบ้านเขว้าตรงกับเช้าวันเสาร์ที่30พฤศจิกายน2567นะพี่น้องมาอยู่กับ ของหอยขาหอยขาสวัสดีครับผมหอยขา เอาเมื่อกี้ที่ขายไปแล้วเตี้ย
ขายแล้วครับ
โอ้ยขายทันอยู่ใส่บัดเนี่ย เรียนตัวนึงเดีย
ครับเดี๋ยวจะนึงครับ
อันนี้เป็นสายใดเนี่ย
แจ็คสายอะไรวะ <laughs> มัน
เอา
ผสม
ไม่มีลูกยัง
มีครับ
มีแล้ว
ครับ ลูก สามห้าต้องอยู่ตรงนี้
โอ้มันมีลูกสามข้าวท้องมาเตี้ย
ครับ
โอ้น่าดีเนาะ
ครับวังเดือนสิงหาครับ
ทับแล้ว
ครับทับโตครับทับโต
ทับโตเนาะ
ครับ
สถานะมีลูกสามเนาะตอนนี้เนาะ
ครับ
สิงหากันยา ตุลาพฤศจิกามา4-5 เดือนเนาะนี่เหรอ
ครับ
เนาะเปิดเท่าไหร่เนาะเปิดเท่าไหร่
เปิดด้วย31,000ครับ
31,000
ครับ
เอาให้ขายบอกเบอร์เนี่ย
087
087
256
256
7069ครับ
7069เนาะ
คงคาหนองแดง
ห้อยขาลงเลย30,000เท่าไหร่ก่อนเหรอ
31,000ครับ
31,000เอานี่ครับของห้อยขาเด้อครับเด้อท้อง5 เดือนเนาะ
ครับ
โอ้สูงหลายเติบอยู่ได้นี่140 140 150เลยเนี่ย
ครับ
45 45บวกลบเนาะ
140 ขึ้นครับ
หนาตึบเลยเป็นเนื้อก็ได้เนาะนี่เนาะ
ครับ
แข้งขาดีเนาะห้อยขาเนาะ
ครับ
ครับเนี่ย
ครับกันสุยางเห็นจะรถเห็นไหมงามพอเห็นพวก ไหนไหน มันสองตัวไข่ตัว มา
ครับ ถ่ายบรรยากาศเบิ้งครับ เมื่อนี้ก็ในห้อยก็เอางัวเอาควายเข้ามาหลายอยู่พี่น้อง มีทั้งงัวเลี้ยงงัวขุนครับถ่ายบรรยากาศเบิ้งไปน้ำครับถามไปน้ำพี่น้องเด้อ โอ้อันนี้สายผูตัวเนี่ย สายผูสวยๆ ตัวเท่าไรนี่ล่ะ ตัวเท่าไรนี่ห้องไว้เนี่ย ฮะรายเท่าไร
คู่25ครับ
โอ้ตัวละ20,000ฮะ ตัว22,500นะขายยกคู่เนาะ สองยกคู่25,000เขาเลี้ยงอยู่เด้เนาะ สายคู่กระทบ นี่ครับไทยเบิ้งนะครับเด้อนี่25,000ยกคู่ นี่ตัวนี้ตัวหนึ่ง
เห็นไหมยังเหนียวเนี่ยมาไหม
พอดีผมเห็นเจ้าของเพิ่นขับไถงอผูงามๆครับพี่น้อง นี่ สายผู้เพิ่นขอบคุณพี่น้องเด้อ ให้บรรยากาศหัวเลี้ยง มาขอบคุณพี่น้องบ่พันก็ได้พี่น้องตัวนี้ อยู่ถึงรถเห็นเจ้าของเพิ่นพี่น้องไทยให้เบิ่ง โอ้นี่ครับพี่น้องมีแต่สายดำๆพี่น้องไทยเบิ่ง สายดำ สายดำด้วยเนี่ยสายมูสายดำ
เราเอาทุนน้อยเนาะทุนใหญ่กว่าซื้ออะ
ของพ่อจ้อยครับนี่ 6,000ครับเพิ่นห้องไว้ 6,000 ครับตัวนี้ ไทยเบิ่งบรรยากาศงามๆพี่น้องเด้อ ตัวนี้ขายไปแล้ว10,000พี่น้อง ขายกันไปแล้ว 10,000 บาท ดังดี ครับเทียบราคาเบิ่งครับตัวนี้ขายไปแล้ว10,000 หมื่นแดงๆ ขาย 6,000 ครับเป็นห้องหมู่พันในตัวผู้เบิ่ง อ๋อ ครับตัวนี้เป็นห้อง 8,500 พี่น้อง เทียบราคาให้เบิ่ง วันนี้เทียบราคาพี่น้องเด้อเทียบราคาให้เบิ่ง ตัวนี้ 8,500 ตัวนั้นเพิ่นห้องไว้ 13,000
ว่ามันของพ่อใหญ่หมานเอาไปขึ้นพ่อใหญ่หมานนั่นแล้วเอาให้เมาให้เสียกให้มาไป
งอของพ่อเจียนครับคอกของพ่อเจียนมื้อนี้ ตัวนึงแดงๆพี่น้อง อันนี้สายไทยพี่น้อง
30 บาทบ่ได้เอาเลย
30 นาที
เดี๋ยวพอได้
ร้อยคุณวะ
เดี๋ยวเนี่ย 30
ตั้งแต่เขาไปซื้อนั่น55 บาทเขาเปิดการบ้านข่าวว่าเราไปซื้อมาไว้เพราะอะไรมันผันผมมีงบ ผู้ใดไปเฮ็ดนี่ต้องระบุว่าสิเฮ็ด10 ตัว 20 ตัวแล้วเขาไปเอามา
ยังอยู่ออกจากหนองหมอน้อยมานะพันพ่อหมอตัวละ30 บาทคนยา
กับพ่อเชียนพ่อเชียนสวัสดีครับผม
ครับครับ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยแม่อันเป็นแม่ยังเนี่ยพ่อ
แม่เนี่ย
นี่แดงๆเนี่ย
โอ้แม่นี่ 14,500
เป็นแม่จามดิจังได
แม่จาม
ที่
จับลูกออกแล้ว
ที่ ไม่ลูกที่ไหนเนี่ยมันออกอยู่กับตัวมันตรงไหนเนี่ย
ลูกที่สามที่ครับท้อง
เปิดไปเท่าไหร่ก็
เปิดไว้14,500ครับ
เนี่ยหนังดีเด้เนาะตัวเมียคู่เนี่ย
แม่ลูกแล้วก็12,500
12,500ลูกตัวเมีย ไถเนาะ
ไถ
เนี่ยหมื่นต้นๆก็มีลูกแล้ว
สองตัวหมื่นน้อยๆผู้มีตังค์พ่อเอาไปเลี้ยงเล่นผู้พ่อ
เอาทาได้เนาะ แม่ก็ทับเลยแม่ก็ทับมันนะ
แม่เขาจักผมว่าถามครับผมก็ซื้อเพิ่นมาผมว่าถามเพิ่น
เอาพอเขียนบอกเบอร์เนี่ย
ครับ 0884836088
ครับ ครับ ครับตัวนี้ห้องไว้14,000
4,500ครับ
4,500ครับนี่เอา
ตัวนี้2,500สองตัวสองชีวิตนางแดงลูก
ต่อได้อีกเนาะ
ต่อได้ทุกตัวก็ต่อไม่ได้หลายเพราะว่าหลายขี้ข้านว่า
ครับผม ว่าใกล้ๆรถไปดิ
เอาจ่อๆกันปั๊บโลด
ครับพ่อเชียนขอบคุณครับผม หมานพ่อมาดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับพ่อก็อยู่ตลาดบ้านข่าวเนาะพ่อหมานเนาะ
ครับบ้านข่าวครับ
มื้อนี้เป็นยังไงก็หมานยัง
นี่มันไปสองสามตัวแล้วครับสาม
โอ้นางเอก3ตัวนี่เดีย
ครับ
ผู้บ่าวตัวหนึ่งผู้สาว2ตัว
ครับ
โอ้เป็นราคาเท่าไหร่นะพ่อขายไปแล้วเนี่ย
ไปเป็นร้อยละ6,500ครับ
6,500ผมก็พอซื้อด้วยเนี่ยไหม
ครับร้อยละ6,500
เป็นตัวผู้2ตัว
ตัวผู้ตัวเดียว
ตัวหนึ่งตัวแม่2ตัว
ครับตัวแม่ท้ายสองตัวเนี่ยตัวนาน่ะตัวผู้
เอาไปส่งพ่อมาเนี่ยพ่อ
ครับไปช่วงเขาพ่อ
ตัวนี้ก็ตก20,000 6,500กับ18,000 19,000 19,000กว่าด้วยเนี่ยเนาะ
นี่ครับ
นี่ครับ3ตัวเราขายไปแล้วโอ้พอซื้อของเราเลยครับงอตัวละตัวนี่ไหมเป็นยกคู่ยกเนาะ
ครับครับขายยก
ยกมันยกเลยได้ถูกเนาะประมาณเนาะ
เมียนครับ
คันแยกกับเจ๊แพงก็นี่อยู่เนาะ
เมียนครับ
เนี่ยตัวละตัวเนี่ยโอ้พอเลี้ยงอยู่เนี่ยครับ นี่ก็ตัวแม่ตัวนี้หนังตึ๊กๆเนี่ย
ตัวเมียครับ หนังดี
เอาเที่ยวไปเบิ้งครับเที่ยวไปเบิ้งคนเอาขายแล้วเนี่ยครับ หัวสาวอันนี้ได้เหลือตัวนี้ตัวนึงเนี่ยหัวล้นๆนี่เด้
เอ้ยหัวโล้นแม่ใหญ่17,000ครับ แม่ใหญ่น่ะแม่สาวสาวใหญ่
แข้งขาดีจุดตัวนี้เนาะ
ครับแม่นอยู่
ใกล้จะทับแล้วมั้งนี่พ่อ
ใกล้แล้ว ใกล้ที่ทับแล้วล่ะมันเขาทับมาแล้วก็บ่จักก็ได้ถามเขา
ครับพ่อมันบอกเบอร์ปะอยู่บ้านน่ะ หาได้สั่งอีกนะพ่อหมานเนาะ
แม่นๆครับ
นี่ครับอยากได้ก็โทรหาเรานะครับเด้อพ่อหมานเราหาเบิ้งว่าให้เราเบิ้งให้ครับ นี่ตัวหนึ่ง เบอร์เรา 0972389252 0967573435นี่ครับโทรหาเราครับแล้วก็ ให้เราหาไปให้ก็ได้เนาะจะเอาแบบใดร้อยไหนเนาะพ่อหมาเนาะเอาตัวผู้ตัวแม่สีแดงก็บอกเราหาไปให้ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าพ่อหมานี่เราเป็นในห้อยอาวุโสครับเราคัดงัวให้ได้ละตัวมาตรฐานครับผม เอาพ่อหมันครับขอให้ได้ขายครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับยินดีครับ
ไป ไปจะกลับบ้านแล้วไอ้งัวไปส่งเขาว่าท่าน ครับอันนี้ อันไหนเนาะเนี่ยเพิ่นยืนเท่ๆอยู่นี่พี่น้อง สายโค้งบ่เนี่ยเดี๋ยวพี่ถามเพิ่นให้เด้อครับ โอ้นางเอกไหม เว้ยล่ะ โก้ก็แถวว่าเอานี่ราคาเท่าไหร่ไปถามเพิ่นให้ได้อพี่น้องเด้อเนี่ย เนี่ยครับเพิ่นถามเพิ่นเอาไปเป็นงูมัวท่านว่า6,500เพิ่นซื้อมาครับ
ถึงเลยเนาะว่าถึงว่าถึงเลย
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้พ่อกับอยู่ตลาดนัดของพ่อเนาะ
ครับมันครับนะครับมัน
บ้านข่าวเนาะ คนหลายอยู่ว่าผู้เฒ่าเนี่ย
ลายอยู่ครับ
อันนี้เป็นยังไงแม่ลูกดีแดงๆเนี่ย
เป็น แม่ลูกกับแม่สาวครับนี่สาวหัวเดียวครับสาวเดียวครับเนี่ย
แต่ตัวแดง ตัวนี้สาวเดียวเนี่ย
ครับ
เท่าไหร่เนี่ยตัวนี้
บอย12,500ครับ หัวรุ่นครับบะมันหัวรุ่น
12,500 ทางรุ่นน้ำมัน
ครับ
งานของเราอยู่ด้วยแหละครับนี่
ครับครับ
ติดหูครบพร้อมนะครับเนาะ
ครับครบสูตรบุตรครับ
ขอบ
ครับ
เป็นราคาเปิดซื้อแล้วเนาะ
คอดำ
ดำบด
ครับ
สีแดงดีหัวโล้นอีกต่างหากวะเนี่ย
ครับ รถนะครับ
12,500 นี่ได้แม่ลูกดีเด้
ครับ อันนั้นเป็นแม่ลูกว่าไว้25,500ครับนะ
แม่ลูกลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ครับ
นี่ก็พอตอของเราอยู่ด้วยครับเนี่ย
มาถามเมียตะลูกนั้นบ่ขายครับ
ลูกคนไห้เท่าไหร่เลยนะเพิ่นมาแยกขอแยก
ลูกไปได้ 2,500ยุ่งบ่ขาย
2,500ถึง 12,500
ครับไปให้ยุ่งผมบ่ขาย
ขายกันเหรียญลูกมันเนาะแม่มันเนาะ
ครับยันแม่มันหลายครับ
เอาบอกน้องบอกเบอร์แนะนำมา
0935512631ครับ
พ่อกับน้องเนาะเอาครับผมนี่พ่อกับน้องง้อถูกผมว่า
ครับ ครับ
ง้อถูกงามพร้อมเนาะพ่อน้องเนาะ
ถืออะไรครับผมว่าถือ ครับลูกงามเพราะลูกตัวแม่ครับ
เด็ดดี
แม่อาจจะท้องไว้ท้องไปทำกับแม่มันน่ะ
ก็ลูกก็ดีนะพ่อน้องตัวนี้เนาะ
ครับลูกดีครับตัวนี้ถ้าลูก
ลูกตัวไหนลูกมันเป็นลูกหลอดบ่เนี่ยเหรอ
มันเป็นใบนะครับมันไปถามเขาว่า
สีดีเนาะ
ครับ ทับรอดเหรอครับลูกมันตัวนี้ เอาแต่ ดูมาแง่ครับ
เนี่ยครับ ท้ายของลูกเพิ่นนะครับ
ครับ
เนี่ย
ไทยพวกเพิ่นบ่พูด
โอ้นี่ที่แม่เพิ่นน่ะคุณยายเนี่ยโอ้
ครับ น้ำนมดีพ่อมอาทิตย์ท่องครับสงสัยอาจท่องเนี่ยแม่ครับ
เนาะ คุณยายให้ลูกงามด้วยเนี่ย
ครับ
โอ้ลูกสี่ตัวเราอ่ะที
ครับ
เก่งแต่เนาะหมานแท้เหรอ
จักบาทก็เนี่ย
นั่นน่ะ
ว่า 25ครับแม่ลูกครับ
เอา แม่ลูกสีแดงต่างหาก
ตัวมันเป็นแม่ลูก25,500ครับตัวนี้เดียว3,500ครับตาแม่13,500ครับ500จ้ะ หมื่นจะพอแล้วแต่แม่รู้ว่าตาย ตัวนั้นลูกมัน
ลูกมันงาม นะครับตัวนี้เพิ่นขายเรากับ 6,500นี่ก็ย้ายกันครับพี่น้อง
3,500จะขายอยู่ไหมมั้ย
ของว่าแม่บนย้ายกัน6,500เพิ่นขายกันแล้ว ครับ มื้อนี้ก็ขอปิดคลิปตลาดบ้านเขว้าไว้ส่ำนี้พี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นำครับพี่น้อง มื้อนี้สวัสดีครับ